Live นะครับส่วนเรื่องของการเกษตรข้อมูลนะ Data นี่สำคัญนะ ช่วยทั้งในส่วนของรัฐบาลด้วยนะช่วยทั้งเกษตรกรจะได้รู้ว่าเออมีใครจะปลูกอะไรเท่าไหร่ยังไงผลผลิตปีนี้จะเป็นแบบไหน เเขาจะทำอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราคุยกับทางรองเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับท่านรองธันธิตาบุญยมณีกุลนะครับสวัสดีครับรองครับ
สวัสดีค่ะ คุณณัฐพงศ์
ครับผมท่านรองครับเห็นทาง สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนี่ตอนนี้กำลังเอาข้อมูลนะด้านการเกษตรอะไรต่างๆนานาเนี่ยประมาณสักสามสิบชนิดเนี่ยรวมมาแล้วก็เอามาเผยแพร่เอามาบอกพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะเกษตรกรเนี่ยนะอันนี้นี่มันเป็นยังไงมันมันมันคืออะไรแล้วมันจะช่วยเรื่องอะไรบ้างครับ
ค่ะ อย่างนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขออนุญาตว่า อ่า ขอว่า สำนักงานเศรษฐกิจนะคะ เรามีภารกิจนะคะ ในการจัดทำแล้วก็บริหารจัดการข้อมูลสารสนเทศทางการเกษตรเพื่อให้ข้อมูลเนี่ย อ่า มีความเชื่อถือและนำไปใช้ประโยชน์ได้เหมือนกับที่คุณณัฐพงศ์บอกเมื่อกี้ เพราะฉะนั้นข้อมูลที่มันมี อ่า ความเชื่อมั่นและแม่นยำเนี่ย มันก็จะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ ตรงนี้ซึ่งข้อมูลที่บอกว่าเรามีการจัดเก็บสินค้าที่สำคัญของเรา สามสิบ ชนิดเนี่ยค่ะ
ครับ
ประมาณ สามสิบ ชนิดเนี่ยก็เพื่อจะ อ่า ใช้ข้อมูลที่มันถูกต้องแม่นยำไปในทิศทางเดียวกัน ซึ่งเราเรียกว่าข้อมูลเอกภาพ
อืม ครับ
ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งต่อเลยเนาะคุณณัฐพงษ์เนาะ
ต่อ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 เลยครับต่อเลยครับ
ก็คือข้อมูล ข้อมูลเอกภาพเนี่ยมันเป็นการ จัดทำเข้ามา เข้ามาเพื่อเป้าหมายจริงๆ แล้วก็คือเพื่อให้การใช้ข้อมูลการตัดสินใจของผู้บริหารแล้วก็ผู้ใช้รวมถึงพี่น้องเกษตรกรเนี่ย นำไปใช้ในการ วางแผนทางด้านการผลิตการตลาดหรือในด้านการวิจัยของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วย
อืม
แต่ว่าในการจัดทำข้อมูลสารสนเทศนะขออนุญาตนำเรียนว่าที่ ส่วนใหญ่แล้วที่ผ่านมาเนาะเราก็มักจะประสบปัญหาว่าความไม่เป็นเอกภาพนะคะ
ครับ
เนื่องจากว่าเป็นที่ทราบคุณณัฐพงษ์ทราบดีนะคะว่าแต่ละส่วนเนี่ยก็มีแต่ละองค์กรเนี่ยก็จะมีฐานข้อมูลในการจัดเก็บของแต่ละองค์กรของตนเอง
อืม
เพราะฉะนั้นวิธีการเก็บประมวลผลเนี่ยก็จะมีหลากหลาย บางครั้งเนี่ยก็จะเกิดความซับซ้อนแล้วก็ความแตกต่างของข้อมูลขึ้นนะคะ เพราะว่าแต่ละส่วนงานบางทีเก็บตามห้วงเวลาที่ไม่เหมือนกันด้วยนะคะ
ครับ ครับอย่างข้อมูลนี้ที่ผมเห็นอย่างเกษตรเนี่ยสามสิบชนิดเนี่ยมันมีทั้งเป็นพืชใช่ไหมเอ่อมีทั้งเป็นปศุสัตว์มีทั้งกลุ่มประมงอะไรพวกนี้ใช่ไหมก็คือรวมให้มันหลากหลายแต่ว่าส่วนใหญ่มันก็จะเกี่ยวข้องกับพี่น้องเกษตรกรอย่างข้าวนาปีเป็นยังไงข้าวนาปรังมันสำปะหลังนะโคเนื้อโคนมไก่ไข่ไก่เนื้อเอ่อกุ้งกุลาดำปลานิลปลาดุกอะไรพวกอย่างเงี้ยเนี่ยเอ่อมีการเลี้ยงเท่าไหร่ยังไงมีอะไรผลผลิตเป็นยังไงอะไรพวกนี้เราจะรวมข้อมูลที่มันกระจัดกระจายมาไว้ที่ที่ตรงนี้ที่เดียวกันที่เราเรียกว่าข้อมูลเอกภาพถูกต้องไหมฮะ
เพราะฉะนั้นเวลา ถูกต้องแล้วค่ะก็คือข้อมูลเนี่ยที่เราจัดเก็บเนี่ยก็คือจะเป็นในเรื่องของอ่าในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพข้อมูลปริมาณการผลิตสินค้า
อืม
ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ เราก็มีการเก็บ เน้นการทำข้อมูลเนี่ยปีในแต่ละปีเนี่ยอ่าก็มีอยู่สามสิบชนิด ก็แบ่งเป็นด้านพืชเนาะไม่ว่าจะเป็นข้าวนาปีนาปังมันสำปะหลังอะไรพวกเนี้ยยี่สิบเอ็ดชนิดเนาะแล้วก็สินค้าด้านปศุสัตว์ก็จะมีโคเนื้อโคนมไก่ไข่ ไก่เนื้อสุกรเนี่ยอีกห้าชนิดนะคะ แล้วก็สินค้าประมงเนี่ย อ่าอีกสี่ชนิดก็จะเป็นกุ้งขาวเวนาไม้กุ้งกุลาดำปลานิลแล้วก็ปลาดุกนะคะ ซึ่งสินค้าเหล่านี้การจะเก็บข้อมูลเข้ามาเนี่ย
อืม
เราจะผ่านทางอ่า การเก็บข้อมูลในระดับของพื้นที่มีการสำรวจ ซึ่งสำนักงานเศรษฐกิจในสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่หนึ่งถึงสิบสองครอบคลุม ครอบคลุมทั้งประเทศ แล้วก็หน่วยงานกลางก็คือศูนย์สารสนเทศการเกษตรนะคะ เก็บแล้วการเก็บเนี่ยเราไม่ได้เก็บเพียงหน่วยงานเดียวนะคะ เพื่อให้ข้อมูลเนี่ยเป็น เป็นฐานที่สามารถไปใช้ได้ เป็นตัวเลขเดียวกันนะคะ ก็จะเก็บมาตั้งแต่พื้นที่พอเก็บจากพื้นที่เข้ามาเนี่ยในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนอกจากสำนักงานเศรษฐกิจเอง แล้วก็จะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกรมส่งเสริมการเกษตร กรมประมง กรมปศุสัตว์นะคะ กรมชลประทานนะคะ ที่เกี่ยวข้อง แม้แต่หน่วยงานนอกนะคะ เราก็เอาข้อมูลมาพิจารณาด้วย ไม่ว่าจะเป็นจิด้านะคะ กรมอุตุนิยมวิทยาหรือ ส่วนอื่นที่เกี่ยวข้องนะคะนำมาการประมวลผลด้วยอะค่ะคุณนี้
ครับ อืมเราเก็บอะไรบ้างฮะเรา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 จะรู้อะไรที่เราเก็บเนี่ยที่เราบอกว่าเราเก็บเราเก็บอะไรเราเก็บว่าเอ้ยเขามีการปลูกพืชเออเขาปลูกข้าวนาปีกี่ไร่เขาปลูกนาปรังเท่าไหร่มันสำปะหลังช่วงไหนปลูกช่วงไหนอะไรอย่างนี้เหรอฮะหรือเรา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 เก็บอะไรบ้างแล้วเราคาดการณ์อะไรได้บ้าง
ค่ะ อ่าอย่างนี้เลยหลักๆเลยนะคะ
อืม
เราจะเก็บเนื้อที่ถ้าเป็นพืชนะคะ ก็จะเก็บเนื้อที่ว่าปลูก เนื้อที่ยืนต้นว่าตอนนี้ยืนต้นมีอยู่เท่าไหร่ และจะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ตอนไหน และผลผลิตที่ได้ จะมีปริมาณรวมเท่าไหร่ แล้วก็ผลผลิตต่อไร่เท่าไหร่ อันนี้เพื่อใช้ในการวางแผน แม้แต่เรื่องของปศุสัตว์เองเนี่ย เราก็จะเก็บ จะเก็บในเรื่องปริมาณเอ่อปริมาณของสัตว์มีกี่ตัวมีกี่ตันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปลาก็เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้พอเก็บเก็บมาเสร็จแล้วเนี่ย ข้อมูลที่เรามาใช้เนี่ย เราจะได้ไปสนับสนุนการวางนโยบายแล้วก็การตัดสินใจนะคะ ในการที่จะวางแผนการผลิตไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารเอง
อืม
หรือแม้แต่พี่น้องเกษตรกรในการไปวางแผน ในการผลิตสินค้าหรือคาดการณ์ว่า เอ้ย ปีนี้คาดการณ์ไว้ว่ามันจะเยอะนะ เกิดจากสภาพอะไรเราก็ สามารถวางแผนได้ หรือบางอย่างนี่ที่เราคาดการณ์ไปแล้ว เอ๊ะ เราคาดการณ์ไว้แล้วเช่นอย่างกลุ่ม หน่วยงานที่เกี่ยวข้องบอกว่า เดี๋ยวเราจะเจอแล้งนะแสดงว่าผลผลิตเราจะลดลงไหมหรือจะมีอะไรที่จะมาเกี่ยวข้องใช้สำหรับการอ่า อ่าช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรได้ด้วยนะคะ
ครับเอ๊ะท่านรองพอจะมีตัวอย่างไหมฮะอันนี้ผมขออนุญาตนิดนึงนะผมอาจจะถามรายละเอียดปลีกย่อยซะหน่อยนะผมไม่แน่ใจว่าท่านรองมีมีตัวเลขอยู่ในมือหรือเปล่านะลองยกตัวอย่างให้เห็นภาพได้ไหมว่าแบบว่าไอ้ที่เราไปเก็บมาอย่างเงี้ยข้าวนาปีเนี่ยตอนเนี้ยมันจะเริ่มปลูกกันแล้วนะถูกไหมฮะเพราะมันจะเข้าหน้าฝนเนี่ยเราจะได้รู้ว่าอ่ะข้าวนาปีปีเนี้ยปลูกเท่าไหร่ตัวเลขที่เรามีเราดูแล้วอ่ะทางอ่างทองมีกี่ไร่ทาง
ค่ะ
ทางพระนครศรีอยุธยามีกี่ไร่นะต้นน้ำอุทัยธานีไอ้นครสวรรค์อะไรแถวเนี้ยรวมมาเบ็ดเสร็จเนี้ยเรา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 เอาตัวเลขพวกนี้มาประเมินมาคาดการณ์ใช่ไหมเราเราพอมีตัวเลขให้เห็นไหม ว่าว่าว่าปีเนี้ยยกตัวอย่างให้เห็นภาพซะหน่อยว่าไอ้ข้อมูลที่เราพูดถึงเนี่ย
คือ
มันมันเอาไปใช้ประโยชน์ยังไง
ค่ะจริงๆการเอาไปใช้ประโยชน์ของพี่น้องเกษตรกรเอาไปใช้หรือผู้บริหารไปวางแผนเนี่ยก็คือวางแผนให้สอดคล้องกับการปลูกอย่างเช่นเมื่อกี้คุณณพงษ์ถามก็คืออย่างเรื่องข้าวนาปังข้าวนาปีเนาะ
อืม
นาปังผ่านมาแล้ว
ครับ
อย่างข้าวนาปีเราก็คาดการณ์นะคะซึ่งวันนี้นะคะขออนุญาตเลยว่าวันนี้ช่วงบ่ายเนี่ยนะคะเราก็จะประชุมคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพข้อมูลปริมาณการผลิตสินค้าเกษตรด้วยนะคะก็มีสินค้าทั้งหมดที่เราจะนำเสนอวันวันนี้ก็เกือบเกือบทุกตัวเลยนะคะโดยมีท่านท่านปลัดนะคะท่านก็จะเป็นประธานมีหน่วยงานระดับของทุกหน่วยงานเข้าไปร่วมด้วยอย่างข้าวนาปีเนี่ย เมื่อได้ข้อมูลมาแล้วอย่างเช่นข้าวนาปีปีนี้เราคาดการณ์ว่าเนื้อที่เพาะปลูกเนี่ย จะประมาณหกสิบเอ็ดล้านไร่เศษอย่างเงี้ย
อืม
ก็แสดงว่าเราคาดการณ์ว่าปีนี้จะอ่า ลดลงเล็กน้อยแต่ไม่ต่างจากเท่าไหร่นะลดลงเล็กน้อยแต่ผลผลิตเนี่ยก็ เนื่องจากว่าสภาพทั้งภูมิอากาศหรือ ในหลายๆส่วนเรื่องน้ำเรื่องฝนเนี่ยดีก็จะทำให้ผลผลิตเนี่ย เพิ่มขึ้นประมาณสัก
อืม
สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เนี้ยเราก็สามารถบอกพี่น้องเกษตรกรได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วอย่างนี้มันก็จะส่งผลต่อด้วยนะว่าถ้าผลผลิตเพิ่มขึ้นสองถึงสามเปอร์เซ็นต์ถ้าความต้องการในตลาดโลกมันเป็น
ค่ะ
<laughs> มันยังเป็นแบบนี้อาจจะทำให้ราคามันตกต่ำถูกไหมอันนี้เราอันนี้เราแบบ
ใช่ค่ะ
ก็คือก็คือเราต้องเอาข้อมูลพวกนี้เพื่อไปแปลงเป็นเอ่อให้ฝ่ายบริหารไปดูว่ามาตรการไหนหรือว่านโยบายอะไรที่จะต้องช่วยเกษตรกรอันนั้นส่วนหนึ่ง
ใช่ค่ะถูกต้องเลยก็คืออันดับแรกเลยเมื่อเห็นข้อมูลอย่างนี้นะคะทุกหน่วยงานเห็นใช่ไหมคะเพราะเวลาเราไปประชุมเนี่ยทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะร่วมในการอ่าอ่านั่ง ก็เรียกว่าอีเฟนกันด้วยแล้วก็ให้ความเห็นชอบเรื่องข้อมูลนี้ว่าใช่หรือไม่ใช่ถ้าไม่ใช่เนี่ย อ่ามันมันมีความคลาดเคลื่อนตรงไหนก็จะบอกเดี๋ยวนั้นเลยเช่นบอกว่าถ้าบอกว่าที่เศรษฐกิจประเมินออกมาว่าผลผลิตมีเท่านี้กรมการข้าวเห็นชอบด้วยไหมกรมส่งเสริมที่ไปดูเนี่ยเห็นชอบไหมเราก็มาดูด้วยกัน เมื่อเราได้ตัวเลขที่เป็นเอกภาพร่วมกันแล้วเนี่ย ข้อมูลที่ใช้ก็คือผู้บริหารสามารถไปวางวางแผนต่อได้เลยนะคะว่าถ้ามันมีผลผลิตเท่านี้จะส่งผลอะไรได้บ้างผลผลิตที่เพิ่มขึ้นนะคะแล้วพี่น้องเกษตรกรเองเมื่อรู้ว่าเอ๊ะถ้าประเมินว่าจะเป็นนาปีคาดการณ์ว่าจะเป็นเท่านี้พี่น้องเกษตรกรอาจจะ หาวิธีการปรับเปลี่ยนสินค้าหรือหรือเพิ่มหรือลดพื้นที่ก็ก็สามารถทำได้ค่ะเป็นการทราบล่วงหน้าค่ะ
อืมเอ๊ะท่านรองฮะคืออันนี้ผมถามเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งไอ้ข้อมูลเอกภาพเนี่ยที่เราได้มาเนี่ยอันเนี้ยมัน คือผมจะต้องถามยังไงดี มันมันจะยั่งยืนยังไงที่ที่เป็นข้อมูลเบ็ดเสร็จแล้ว เอ่อเขาสามารถหรือว่าเกษตรกรสามารถยืนได้ด้วยตัวเองที่ไม่ต้องรอรัฐบาลจะต้องมาบอกออกมาตรการอะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะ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 ดำเนินการเนี่ยหรือรัฐบาลพอเห็นข้อมูลนี้จะไปทำยังไงเพื่อเพื่อลดการชดเชยหรือว่าลดการอุดหนุน เพื่อไม่ให้ไม่ให้ประเทศต้องต้องต้องแบกรับภาระอะไรพวกอย่างเงี้ยอันนี้อันอันนี้เราทำยังไงเราจะใช้ได้ไหม
อ่าคือคืออย่างนี้ขออนุญาตนำนำเรียนอย่างนี้เนาะเพราะว่าจริงๆข้อมูลเอกภาพเป็นข้อมูลที่เป็นข้อมูลพื้นฐานเลยที่จะต้องบอกให้ผู้บริหารได้ได้รับทราบว่าสิ่งที่ได้มาเนี่ย มาอย่างไงมาจากขั้นตอนของพื้นที่ในในพื้นที่มาตั้งแต่การสำรวจในระดับพื้นที่ไปจนถึงการประชุมคณะผู้บริหารเพราะฉะนั้นข้อมูลที่ได้เนี่ย จะไปช่วยในเรื่องการวางหลักๆเลยไปช่วยการวางแผนของพี่น้องถ้าเห็นตัวเลขแล้วจะไปวางแผนส่วนหนึ่งเลยคือไปวางแผนแต่ว่าต้องยอมรับ นะคะว่าบางครั้งเนี่ยข้อมูลเนี่ยเราไม่สามารถบังคับผู้ผู้ผลิต
อืม
ผลิตได้ใช่ไหมคะเพราะนั้นเราเพียงแต่เป็นผู้ที่ให้ข้อมูลนะคะหนึ่งก็คือผู้บริหารหรือผู้ที่เกี่ยวข้องในการใช้นโยบายเนี่ยไปใช้ในการวางแผนว่าถ้าข้อมูลออกมาแบบนี้นะคะคุณสามารถนำไปวางแผนรองรับได้อย่างไรพี่น้องเกษตรกรเองเมื่อเห็นตัวเลขแล้วอาจจะต้องปรับวิธีการว่าจะทำยังไงเพื่อไม่ให้สินค้าเนี่ยมันมากเกินไป แม้อันนี้ยกตัวอย่างเช่นอาจยกตัวอย่างเช่นการวางแผนเพาะปลูกที่ที่เห็นชัดเจนอาจจะเป็นเรื่องทุเรียนใช่ไหมคะกำลังฮิตเลยเนี้ย
ครับ
เกษตรกรที่พบส่วนใหญ่ก็ปลูกทุเรียนมันมากขึ้นใช่ไหมคะ
อืม
เมื่อเราได้ข้อมูลแต่ในขณะที่ราคามันตกต่ำ เมื่อเรามีข้อมูลประมาณการเนี่ยเราอาจจะ พี่น้องเกษตรกรก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนวิธีการปลูก ทุเรียนนะคะอาจจะไปปรับเปลี่ยนเป็นพืชที่มีมูลค่าสูงหรือ
ครับ
พืชอ่า
ไปปลูกอย่างอื่นนะนอกจากทุเรียนไม่งั้นเดี๋ยวก็ออกมาก็พร้อมกันหมดราคาตกต่ำอีก
บางบางส่วนใช่ ใช่
แก้ไขไม่ได้อ่า
ใช่ ถูกต้องเอาไปการวางแผนนะคะ
ครับ
แล้วก็เป็นฐานในการตัดสินใจของพี่น้องเกษตรกรด้วยว่าเมื่อเมื่อทำออกมาแล้วถ้าสมมติคุณทำแล้วคุณคุณรู้แล้วว่ามันจะเยอะถูกไหมคะคุณก็ต้องไปดูในเรื่องของตลาดไอ้คุณจะทำได้ไปขายที่ไหนหรือว่ามันเยอะเกินไปคุณเอามาแปรรูปไหมไปสร้างมูลค่าอย่างอื่นไหมเนี่ยก็คือตัวเลขที่ได้มาจะเป็นช่วยช่วยในในในหลายส่วน แม้แต่งานวิจัยเองนะคะงานวิจัยเช่นมหาวิทยาลัยหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเมื่อรู้อย่างนี้เขาก็สามารถเอาไปทำงานวิจัยหรือวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อที่จะมีส่วนร่วมในการช่วยพี่น้องเกษตรกรได้ด้วยค่ะ
ครับผมได้ครับวันนี้เบื้องต้นขอบพระคุณท่านรองมากนะครับที่มาให้ข้อมูลอัปเดตกันนะครับขอบพระคุณครับท่านรองครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านรองเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะฮะท่านรองธัญญิตาบุญยมณีกุลนะฮะก็มาอัปเดตข้อมูลนะสำหรับการพัฒนาข้อมูลเอกภาพการเกษตรนะฮะเพื่อช่วยการวางแผนอย่างแม่นยำนะครับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่